อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เนื่องใน เดือนนี้เป็นเดือน รอบิอุลอาวัลซึ่งเป็นเดือนที่ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถือกำเนิดขึ้น หรือประสูติขึ้นในเดือนนี้นะครับ ผมเลยมีความใคร่ที่จะนำเสนอถึงความประเสริฐหรือความสูงส่งของท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบถึงความ ยิ่งใหญ่ความสูงส่งของท่านนะครับ ในกุรอานโองการหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ติลกัลรุซุลฟัดดัลนาบะฎะฮุมอะลาบะดินมินฮุม มันกัลลัมัลลอฮุวะรอฟะอะบะฎะฮุมดะรอญาต ในกุรอานโองการนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัส ไว้ว่าบรรดารอซูลนั้นคือบรรดาศาสนทูตของอัลลอฮ์ เราอัลลอฮ์ได้ให้บางคนในหมู่พวกเขาประเสริฐกว่าอีกบางคนในหมู่พวกเขานั้นมีผู้ที่อัลลอฮ์ตรัสด้วยและพระองค์ได้ทรงยกบางคนในหมู่พวกเขาคือบรรดารอซูลเนี่ยให้เหนือกว่าหลายขั้นหลายดารอญัต อยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์โองการที่สองร้อยห้าสิบสามนะครับ ในกุรอานโองการนี้มีเรื่องราวที่เราควรมาทำความเข้าใจถึงสถานะมะกอมอันสูงส่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกัน วรรคที่หนึ่งก็คืออัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าเราได้ให้รอซูลบางคนมีฟาดีละห์มีความประเสริฐ เหนือกว่าอีกบางคนซึ่งนักวิชาการได้อธิบายไว้สามความหมายนะครับ ความหมายที่หนึ่งก็คือรอซูลของอัลลอฮ์บางคนได้รับ คัมภีร์คืออัลลอฮ์ทรงประทานคัมภีร์ให้ ส่วนบางท่านก็ไม่ได้รับคัมภีร์ ซึ่งศาสดาที่ได้รับคัมภีร์แล้วก็เป็นศาสดาท่านสุดท้ายและคัมภีร์ที่ได้รับก็เป็นคัมภีร์ฉบับสุดท้ายจนถึงตราบจนถึงวันสิ้นโลกก็คือท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคัมภีร์ที่ท่านได้รับก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์ฉบับสุดท้ายแห่งมนุษยชาติอันนี้เป็นความประเสริฐอันหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้กับท่าน ความหมายที่สองก็คือในโลกนี้ อัลลอฮ์ตะอาลาทรงบอกถึงสถานะตำแหน่งของศาสดาบางท่านเช่นนบีอิบรอฮีมอัลลอฮ์ทรงตรัสว่าเป็นคอลีลุลลอฮ์ก็คือเป็นสหายของพระองค์นบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์เป็นพระดำรัสที่อัลลอฮ์ทรงตรัสกับ ท่านนบีมูซา นบีดาวูดและนบีสุไลมานอัลลอฮ์ทรงประทานให้ท่านมีอำนาจเป็นผู้ปกครองเป็นกษัตริย์ควบคุมยินและชัยฏอนได้ แล้วก็ท่านนบีอีซา อัลลอฮ์ทรงเรียกท่านว่ารูฮุลลอฮ์คือวิญญาณของพระองค์ทั้งหมดคืออะลัยฮิมุสสลามขอความสันติสุขจงมีแด่พวกท่านทุกท่านนะครับ ส่วนนบีท่านสุดท้ายก็คือความหมายโทษครับความหมายที่สามก็คือท่านนบีมุฮัมมัด เป็นศาสดาที่ประเสริฐกว่าบรรดาศาสดาทั้งหลาย สาเหตุก็เพราะว่าท่านนบีมูฮัมมัดได้รับสิทธิหนึ่งซึ่งเรียกว่ามะกอม ชะฟาอะต ซึ่งท่านได้เก็บเอาไว้ให้แก่ประชาชาติของท่าน ซึ่งสถานภาพหรือสิทธิอันเนี้ยในการขอชะฟาอะตให้แก่อุมมัตของท่านเนี่ยนบีท่านอื่นๆนั้นไม่ได้รับฟอดีละห์อันนี้เลยในวันอาคิเราะห์ เราจึงนับได้ว่า ความสูงส่งความประเสริฐนี้เป็นฟอดีละตุลอุสมาเป็นฟอดีละห์ความประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า โออตีตุคอมซันลัมยุตอฮุนนะอะฮะดุนกอบลีหรือบางรายงานบอกมินัลอัมบียะฉันได้รับ การประทานห้าอย่างหรือห้าประการด้วยกันซึ่งไม่มีไม่มีใครได้รับห้าอย่างนี้หรือบางรายงานบอกไม่มีศาสดาคนใดได้รับ หนึ่งในนั้นก็คือวะอุติตุชชะฟาอะห์ฉันได้รับชะฟาอะห์สิทธิให้ความช่วยเหลือในวันกิยามะห์ อันนี้คือฟาดีลัตหนึ่งที่ท่านศาสดามุฮัมมัดได้รับในขณะบรรดาศาสดาท่านอื่นไม่ได้รับนะครับ ในวรรคที่สองอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าอัลลอฮฺได้ทรงยก รอซูลของพระองค์บางคนให้มีดรญัตฐานันดรเหนือกว่ารอซูลอีกบางคนหรือนบีบางคนมีฐานะที่เหนือกว่าตรงนี้หมายความอย่างไรหมายถึงรอซูลของอัลลอฮ์บางคนถูกส่งไปยังชนกลุ่มหนึ่ง แล้วก็รอซูลของอัลลอฮ์บางท่านเนี่ย ถูกส่งไปยังมนุษยชาติทั้งมวล ซึ่งท่านนั้นก็คือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์ตะอาลาจึงตรัสว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตันลิลอาลามีนเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่อใดเว้นแต่เป็น ความเมตตา แก่บรรดามนุษยชาติทั้งหลายหรืออาลามีนะครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์